สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับกินง่าย by นพพรนะครับ วันนี้เราจะพามาดูร้านเกาหลีสไตล์แบบบ้านๆนะครับ จะมีเมนูอะไรกันมั่งไปดูกัน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ